พอดีพี่เว็บอะเขาไปอ่านมาบอกว่านมเมจิอันเนี้ยมันเลิศกว่านมธรรมดาแบบนี้ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาชงชาเขียวด้วย2ตัวนี้แล้วเทียบกันดูว่ามันต่างกันจริงไหม เดี๋ยวนี้พี่กินแบบที่ไม่ใส่น้ำตาลเลย ไอตัวเนี้ยมันมีน้ำตาลอยู่แล้วในชานิดหน่อยด้วยนะใส่3กรัม พอ2คนก็6กรัมไป อุ๊ยลืม น้ำอุ่น 60 ml อุ๊ยอุ๊ยจะใส่นม2อันต่างกัน 120 ก็พอ ก็เหมือนนมทั่วไปไหม แอบชิมก่อนนิดนึง อุ้ยมันหวานกว่า เดี๋ยวลองชิมอีกอันนึง หมดพอดี ธรรมดา ก็คือหอมนะ แต่ว่ามันจะไม่มีความมันนัวหวานเท่าอ่ะ เดี๋ยวให้พี่เว็บลองทายว่าอันไหนเป็นอันไหน
โอ้โหเธอก็มาตอนที่เพื่อนกำลังต้องการนะ
ใครเคยโดนจีบแล้วแฟนไม่ได้บอกบ้างว่าติดเกม
ก็ตอนนั้นไม่ติดตอนนี้เพิ่งมาติดละ
ไม่จริงเลย มันติดตั้งแต่เด็กแหละ แต่ว่าในตอนที่มาคบกับพี่ช่วงนั้นนะมันดันไม่ติด
ยังไม่มีเออ
ROV ยังไม่กลับมา หลังจาก ROV comeback ปุ๊บ โอ้โห เปลี่ยนไป
ไม่มีเปลี่ยนไปอะไรไม่มีใครเปลี่ยนไปค่ะ
เนี่ยดูดูนี่ขนาดตอนนี้ยังไม่จ้องพี่เลย ปกตินี่เราต้องหน้าจ้องหน้ากันแล้วนะ
โอ้ยสีไม่เหมือนกันมีอันนึงที่ดูครีมครีมกว่า
ชิม
เฮ้ อันนี้คืออะไร
ถูกต้อ
เออ
งหวานกว่าชัดเจนทุกคน จะมีเนื้อที่หนักกว่านิดนึง
เออใช่มันจะมีความเป็นครีม
เดี๋ยวเราลองมากินกับชาเขียวดู เขาบอกว่าถ้าเกิดเราใช้ตัว ray เนี่ยมันจะเหมือนร้านชงร้านหนึ่ง ซึ่งพวกพี่กินประจำมากๆ มัทฉะลาเต้เนี่ย เธอชิมดิ ต่างกันไหม
อันนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แก้วนี้แหละไอของปกติตอนแรกเราว่ามันมันแล้วนะมันยังใสกว่า ชัวร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Praew เนี่ยตอนคบกันก็ไม่เห็นมาทำของหล่นเยอะขนาดนี้
เว็บ